บิ๊กตู่แจงไม่ลงปาร์ตี้ลิสต์ หวังส่งไม้ต่อให้พีระพันธุ์นั่งนายก ปัดมองบิ๊กป้อมเป็นคู่แข่ง วันที่ 3 เมษายน 66 เมื่อเวลา 10:05 น.ที่อาคารกีฬาเวส 2 สู่เยาวชนกรุงเทพไทยญี่ปุ่น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทาง และยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติ รทสช.เปิดเผยถึงการลงสนามการเมืองอย่างเต็มตัวเป็นครั้งแรก ว่าก็ดีมาครั้งแรกก็เรียบร้อยดีไง ไม่มีใครทะเลาะกัน ไม่มีใครใช้ความรุนแรงต่อกัน แถมอยู่คนละพรรคก็มาทักทายกัน สวัสดีกัน ทุกคนก็คือคนไทยด้วยกัน บางคนก็คุ้นเคยกัน ก่อนหน้านี้ตนก็รู้จักกับแกนนำพรรคหลายคน คุ้นเคยกันอย่างไรก็ตาม หลายอย่างเปลี่ยนไป เพราะอยู่กันคนละพรรคแต่ความผูกพันส่วนตัวไม่มีปัญหา ความเป็นเพื่อน ความคุ้นเคย การทำงานร่วมกัน แต่การที่เขาจะเลือกพรรคไหนก็เป็นเรื่องของเขา ก็เพียงแต่ขอว่าให้ทุกคนช่วยกันทำเพื่อบ้านเมือง ถ้าหวังแต่เพียงหาเสียง สมมติว่าได้จากนโยบายที่หาเสียง แล้วทำไม่ได้จะตอบประชาชนว่ายังไง บางอย่างที่ตนกลัวว่ามันอันตรายพอสมควร เช่น การใช้จ่ายงบประมาณ ถ้าทำตรงนี้ต้องบอกว่ารายได้จะเอามาจากไหน บางนโยบายล่อไป 900,000 ล้านบาท จะเอามาจากไหนนี่คือสิ่งที่อันตราย และต้องชั่งน้ำหนักให้ดี ต้องดูว่าสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจเป็นอย่างไร เมื่อถามว่าตอนที่นั่งติดบพลอ.ประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ พปชร.ได้มีการพูดคุยอะไรกันบ้างหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็พูดคุยกันไป สนุกสนานกันไป เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าวันนี้มาในฐานะคู่แข่งใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าตนไม่เห็นแข่งอะไรกับใครเลย เมื่อกี้นั่งคุยกันก็แยกกันไปแยกกันมา ท่านก็ทำของท่าน ตนก็ทำของตน แต่ให้รู้ว่าวันนี้เราอยู่คนละพรรคแล้ว ส่วนจะคิดว่าจะรวมกันวันหน้าหรือเปล่า ตนก็แจ้งแล้วว่าตนแยกมา แยกก็คือแยก ไม่อย่างนั้นตนจะมานั่งสัมภาษณ์ตรงนี้ทำไม ก็ให้พลอ.ประวิตรสัมภาษณ์สิ พรรคตนก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เมื่อถามว่าพลอ.ประวิตรได้โพสต์ถึงกรณีตำแหน่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต้องลง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อถึงจะสง่างาม พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าใครจะว่าอะไรก็ว่าไปตนมองในเรื่องของการให้โอกาสคนอื่นเขาขึ้นมาเป็นบ้าง ตนก็เลยให้นายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่ออันดับหนึ่ง เพราะมีผลกับการอยู่2 ปีของตน หลายคนถามว่าตนอยู่2 ปีแล้วจะเป็นยังไง ก็นั่นไงคือคำตอบ ซึ่งเป็นตัวเลือกในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไป ถ้าตนได้อยู่2 ปี ก็จะมีคนสานต่อตรงนี้ ทุกอย่างมันคือยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์คือระยะยาวไป เมื่อถามว่ามั่นใจว่าจะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแน่ใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่ามั่นใจตรงไหน ตนพูดว่าแค่ได้เป็นเพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้เช่นนั้น ต้องเข้าใจว่าตนมีภาระหลายอย่าง และมีบทเรียนมาแล้ว เรื่องการที่หลายคนพูดว่าเป็นคนทำให้สภาล่ม มันใช่ไหมล่ะ คนเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว พูดจาให้ระมัดระวังบ้างหลายคนมาโทษนายก ในเมื่อวันนั้นตนก็ไม่ใช่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกพรรคใดเลย ตนถูกเลือกโดยมีพรรคการเมืองสนับสนุน แล้วตนบังคับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ไหม ถ้าบังคับได้ ตนก็อยู่พลังประชารัฐแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ดีนะ เพราะตนบังคับให้เขาทำสิ่งดีๆ เขาก็เฉยๆ แต่ไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ดีนะ แต่หลายอย่างมันไม่ตรงกัน ตนก็เลยมาอยู่กับนายพีระพันธุ์ เพราะมีเจตนาที่ตรงกันว่าเราจะเดินหน้าประเทศไทย อย่าคิดว่าได้เงินเท่าไหร่ในการเลือกตั้ง
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ